วันนี้ ชิงแชมป์ว่างนี่ร้อยสิบห้านะ ไปซ้อมอยู่ กี่วันรอบนี้
ก็เดือนนึงได้
ชกมวยถึงร้อยไหมเรา ตั้งกี่ครั้งนะ
สามสี่สิบได้
ทำสี่สิบสามสามไฟหลังเราชนะกี่ไฟ ชนะหมดล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่
เราฝีมือหรือเขา
ได้หมด
ฝีมือนะเอาละล่าสุดชนะใคร
ชนะฉันเพชรครับ
ที่
ที่ตะวันนา
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราช
อ่ะบอกไฟครับเชียร์นะนี่
บอกก็ฝากชาวภาคใต้เชียร์ผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีครับ
สวัสดีครับผม
ฉลามทองวันนี้ชิงแชมป์ว่างร้อยสิบห้านะเราเคยเจอกับตะลุมพุกไหม
ยังเลย
ยังนะรอบที่แล้วคนน้องใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้
คนพี่ครับ
คนพี่นะวันนี้ร้อยร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้า
มาพอดีเลยไปซ้อมอยู่ที่
ตอนเพชรครับผม
กี่วันได้รอบนี้
ประมาณเกือบเกือบหนึ่งเดือนครับ
เราชกถึงร้อยไหมมวยตอนนี้
ยังครับห้าสิบหกครั้งเอง
เท่าไหร่นะ ห้าสิบกว่าครั้งนะ
ครับผม
สามไฟหลังเราชนะกี่ไฟ
ชนะสองแพ้หนึ่งครับ
ล่าสุดชกไว้ร้อย
ร้อยสิบห้า
วันนี้ก็ร้อยสิบห้านะคุมกิโลรอบนี้
สามกิโลครับ
น้ำหนักเราปล่อยๆเท่าไหร่
ประมาณห้าสิบหกห้าสิบห้า
เราฝีมือหรือเขาเนี่ย ไอ้คู่ชกเห็นในคลิปเขาไหม
เห็นไหมครับ
เขาประเภทยังไง
ก็คล้ายๆครับ
คล้ายๆกันนะเราสูงเท่าไหร่
ประมาณร้อยเจ็ดสิบ
เด็กจากจังหวัด
สงขลาครับ
อ่ะบอกแฟนครับเชียร์หน่อยตรงกลางเอา
วันนี้ก็ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจผมด้วยครับวันนี้ผมจะเอาแชมป์กลับบ้านแน่นอนครับ
ขอโชคดีนะบ้าโอเคไป